ชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่สนามบินที่ญี่ปุ่นจับตัวไว้ เพราะมาจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริงที่ชื่อ Taured เรื่องนี้มีความจริงซ่อนอยู่คลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไปเรื่องของชายที่มาจาก Taured ที่มีทฤษฎีว่าอาจจะมาจากโลกอนาคตมาจากโลกคู่ขนานที่เป็นที่สงสัยกันอยู่ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆครับ เรื่องนี้มีข้อมูลใหม่ที่ผมพลาดไปในตอนที่ทำคลิปนั้น คือสรุปแล้วเนี่ยต้นเรื่องมันมีคนเอา story เรื่องหนึ่งเนี่ยครับไปลงในเว็บไซต์ เรื่องของชายที่โดนจับได้ที่ญี่ปุ่น เพราะว่ามาจากประเทศ Taured แล้วมันไม่มีจริง พอจับไปนอนที่โรงแรมเนาะเพื่อรอสอบสวนในวันถัดไปเนี่ยเอาของต่างๆไว้เนี่ยกลายเป็นว่า วันถัดไปครับ เขาหายตัวไปอย่างปริศนาทั้งๆที่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมหนาแน่นอยู่ตลอด แล้วก็ถูกเชื่อมโยงว่าเขาอาจจะมาจากโลกคู่ขนาน เรื่องนี้ก็เลยแพร่กระจายขยายออกไปมากมาย เป็นตำนานเรื่องลี้ลับคนจากมิติอื่น เรื่องที่ผมพลาดไปครับ คือเรื่องนี้มันอิงมาจากกรณีจริงที่เกิดขึ้นในปี 1960 ที่เกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งที่ชื่อจอห์น อัลเลน เคเซกรัตอายุ 36 ปีที่ถูกจับกุมที่ญี่ปุ่น เพราะว่าใช้หนังสือเดินทางปลอม แล้วก็มาที่นี่เพื่อซื้ออาวุธให้กองทัพอาหรับ ซึ่งชื่อ Taured นะครับน่าจะมาจากการที่สะกดผิดจากคำว่าทัวเร็กต้องขอโทษอีกครั้งนะครับสำหรับการหาข้อมูลเรื่องนี้นะครับแล้วมันผิดพลาดจริงๆ พอรู้ตัวเนี่ยก็รีบมาแก้ข่าวให้ก่อนเลยกลัวว่าข้อมูลผิดๆมันจะส่งผลอะไรมากต่อไป ก็เพื่อนๆช่วยๆกัน repost ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆที่ฟังตอนเก่าไปแล้วแล้วยังไม่ได้รู้อัปเดตด้วยนะครับ